เนาะค่ะเนาะ ยังมีหลายท่านหลายคนที่ขึ้นไลฟ์ คุณน้องเทวีจ๋า ขอบคุณที่มาเนาะค่ะเนาะ คุณรัศมีสารีอาจเนาะค่ะเนาะ ทักทายเด้อจ้ะเด้อ จังสิเข้าไปหา ได้ยินเสียงบ่คะ ฝนตก ฝนตก
ไม่เอาแล้ว
ได้ยินเสียงบ่คะ ฝนตก ฝนตก
ไม่เอาแล้ว
ลำโพงแดงด้วยเสียง แล้วก็ไปล้างข้อมูล ไปล้างข้อมูลแล้ว หน้าที่หายป่าแม่นบ่ รู้แค่ไหนก็พูดไปแค่นั้น บ่ทันได้หยังเทื่อก็สิมาพากันล้มเลิก <laughs> ไปกันหมดแล้วมั้งเนาะ คุณเทวีจ๋า เพิ่นพูดถึงการ ผู้เพิ่นเรียน <laughs> ข่าวดีก็มีบัดนี้ <laughs> ได้ยินเพื่อนๆเว้าว่าข่าวดีก็มี โอ้ย ยงยุทธแล้วลาวเฮ็ดหล่อเฮ็ดงามแท้ ว่าสิทัดดอกไม้อยู่ โอ้ย ลูกข้อยละว่า ลูกรับบ่ได้ <laughs> ว่าตั้งแต่ไลฟ์ขึ้นก็แม่นห่าอั่น ติเตือนมา หมู่เจ้าเปิดค่าได้แล้ว หมู่เจ้าอย่าสะเซาเล่นเด้อ เพิ่นให้กำลังใจมาแม่นบ่ หมู่เจ้าค่อยๆไป มันสิบ่ได้ลงไลฟ์ซะบ่ ฝนตก ฝนตก เนาะ คุณกรรณิกาก็เช่นกัน คุณยงยุทธก็เช่นกัน มาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย แต่วิธีตัดต่อก็ว่าสิไปตัดต่อ มื้อวานนี้ไปกวาดฝุ่น ไปกวาดฝุ่น ไปทำอัน ซักผ้าซื่อๆก็เป็นคอนเทนต์ ทำของหวานก็เป็นคอนเทนต์ ไปตลาดก็เป็นคอนเทนต์ <laughs> มันบ่มีแนวเฮ็ดแม่นบ่ เฮ็ดคลิปแบบใดล่ะ ผู้ฮู้บอกข้อยแหน่ แม่นบ่ <laughs> กำลังสิจ่มให้ฟังอยู่นี่ <laughs> จ้า มาส่งกำลังใจจ้า <laughs> โอ้ พระเอกเสียงดี หมอลำเสียงดี กำลังแต่งตัวขึ้นฮ้านบ่ ให้กันช่องนี้เนาะค่ะเนาะ คันเพิ่นบอกว่าให้ไลฟ์จักหน่อย ไลฟ์จักหน่อย เปิดค่าการมองเห็น แล้วก็ตัดไปเป็นสตอรี่นำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสิบ่ได้ลงไลฟ์ซะบ่ ฝนตก ฝนตก ไปก่อน <laughs> ให้เพื่อนมาให้กำลังใจกันเนาะ ผู้ที่ผ่านแล้วบัดนี้ ก็สิสู้ต่อไป ก็เป็นตาซังตาซังเนาะ สิไปต่อหรือว่า <laughs> ข่าวดีก็มีบัดนี้ <laughs> ได้ยินเพื่อนๆ เว้าว่าข่าวดีก็มี โอ้ นี่แหละคุณกุ้งจ๋า มันบ่ทันมีเหรียญจ้ะ เพิ่นถามข่าวเรื่องเหรียญเนาะ ก็เพิ่งจะจบไปหมาดๆ แม่นบ่ คลิปยาวสามคลิป คลิปสั้นเอาสี่คลิป แล้วก็ลงทุกๆ ช่องเนาะ คุณกรรณิกาก็เช่นกัน คุณยงยุทธก็เช่นกัน มาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย <laughs> ผู้ขึ้นมาใหม่ๆ ผู้ว่านี่ไป เฮ็ดไปโลดหมู่เจ้า ข้อยเฮ็ดม่วนๆ ซื่อๆ ดอก แต่ว่าก็มีเป้าหมายอันเดียวกัน เพิ่นเว้าสู่ฟัง เพิ่นก็น้อยใจ เพราะว่าเพิ่นก็ค่อนข้างว่าเพิ่นสิเป็นผู้ได้น้อยก็ค่อยๆ ว่าสะสมไป ผู้บางท่านบางคนบอกว่าเล่นไปเป็น 5 ปี เพิ่นว่า เล่นไปเป็นปีๆ เออ แม่น ตัดไปเป็นสตอรี่โดยอัตโนมัติอยู่แล้วแม่นบ่ บัดนี้ให้เฮามาตัดในช่องอันคลิปเรียวเนาะค่ะเนาะ <coughs> ก็เลยได้ไปตอบเพื่อน ไปตอบเพื่อน ยังบ่ทันได้เสร็จอยู่จ้ะ ที่เป็นอันดาวตลกเหรอ <laughs> ยังไม่ได้ตอบใครเลยค่ะ แม่นจ้า คุณกรรณิกาจ้า บ่ได้ตอบง่ายๆ ให้ความรู้ยังไม่เป็น รอเพื่อนทักทาย มาทักทายหนึ่งโปรไฟล์ คุณกรรณิกาจ้า บ่ต้องห่วงข้อยเด้อคุณกรรณิกา กำลังสิจ่มให้ฟังอยู่นี่ <laughs> จ้า มาส่งกำลังใจจ้า คุณแม่กุ้งจ้า มีเขาเจ้าถามมาบอกว่า มียอดเหรียญขึ้นแล้วบ่ โอ้ย ข้อยบ่ทันเห็นเหรียญแล้ว <laughs> ก็ไปกอกฝุ่นใส่ศอก เพิ่นเอาลงสวนยางเพิ่นก็ว่า คุณแม่เพิ่นก็จนว่าสิเลิกเล่นแล้วคุณแม่ก็ได้ ผู้ถ่ายรูปคู่กันนั่น เพิ่นว่าต่อไปการไลฟ์สดก็จะมีโฆษณาเข้า ว่าติเพิ่นว่า ยาดองสิ ก็เลยได้ไปตอบเพื่อน ไปตอบเพื่อน ยังบ่ทันได้เสร็จอยู่จ้ะ หัวขวนกันเท่านั้นตั๊วบ่า ถามข่าวกันเป็นจั่งใดยาย มันจะได้ค่ามาม่าอยู่บ่ ว่าซั่นว่า <laughs> เฮ้ย ให้หยุดวันเดียวพักผ่อน แล้วมันก็มีเพื่อนมาบ่นๆให้ฟัง บ่อยากเว้า บ่อยากบ่นดอก ก็เลยได้ไปตอบเพื่อน ไปตอบเพื่อน ยังบ่ทันได้เสร็จอยู่จ้ะ แต่วิธีตัดต่อก็ว่าสิไปตัดต่อ มื้อวานนี้ไปกวาดฝุ่น ไปกวาดฝุ่น ไปทำมัน <laughs> สวัสดีค่ะ แวะมาส่งกำลังใจค่ะ สวัสดีจ้า ว่าซั่นว่า คุณบุญสุข สวัสดี ว่าซั่น เพราะว่าทำคลิปไม่ปัง ทำคลิปไม่เป็น แม่นบ่ล่ะ ให้ความรู้ไม่ได้ ไปกันหมดแล้วมั้งเนาะ คุณเทวีจ๋า มาพร้อมกับสายฝน ให้หยุดวันเดียวพักผ่อน แล้วมันก็มีเพื่อนมาบ่นๆให้ฟัง บ่อยากเว้า บ่อยากบ่นดอก ฟังแม่นบ่ นี่ล่ะ ก็เลยฮู้จักมา <laughs> ยายทองศรีกะแฮ่งอันงูปลา บ่มีคลิปที่ปัง บ่มีคลิปสอนที่ปังๆ คือเพิ่น ไม่มีความรู้ เพิ่นว่าไม่มีเนื้อหา ไม่มีสาระ บ่มี ขอบคุณหลายๆ จ้า คุณกันนิกาจ้า กลัวว่าเจ้าของจะหลงทาง จะไลฟ์สดไม่เป็น <laughs> ใสมาใสดอกพี่น้อง ว่าซั่นว่า ลงคลิปแล้วก็ไปตอบเพื่อน ออกจากตอบเพื่อนก็วนมาลงคลิป มื้อหนึ่งๆ สิเอาให้ได้มื้อละ 10 คลิปพุ้นนะ ยืมเพิ่นมาเว้า <laughs> นอนหลับฝันดีค่ะ คุณน้องเทวีจ๋า คุณบุญสุข คุณกุ้งแฟมิลี่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิไปเป็น <laughs> ยังไม่ได้ตอบใครเลย สวัสดีคุณกนิกาจ้า คนขี้คร้าน <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณว่าที่แวะมา แล้วผู้บางท่านก็ว่าเหรียญรถ โอ้ ข้อยแฮ่งบ่ฮู้จักหยัง คร้านแล้วล่ะค่ะพี่น้อง คันบ่ตอบก็ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่ได้นอน <laughs> มาหัวขวัญกัน ก็เลยว่าสิเป็นคนบ้าจักตั้งแน่ ว่าซั่นก็เป็นไปบ่ได้ <laughs> ก็จั่งซี้ล่ะ <laughs> ซักผ้าซื่อๆก็เป็นคอนเทนต์ ทำของหวานก็เป็นคอนเทนต์ ไปตลาดก็เป็นคอนเทนต์ <laughs> มันบ่มีแนวเฮ็ด ไลฟ์เปิดท่าการมองเห็นจ้า เพื่อนๆจ้า สวัสดีเด้อจ้าเด้อทุกท่าน ลายตา สายตา สายตายายทองศรีบอก ต้องไปหาแว่นใหม่แล้ว เพิ่งจะออกมาจากบ้านแม่แสงเดียวนี่ กลับไปทักทายเพื่อนๆ ไปตอบเพื่อนๆ แล้วก็รีบมา
ป้ามาแดงเหรอลูก
ว่าตั้งแต่ไลฟ์ขึ้นก็แม่นห่านค่ะเนาะ เฮาต้องพยายามสร้างคลิป พยายามสร้างคลิปแล้ว แล้วก็ฟ้าวไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน เพื่อนก็เลยจ่มเว้าว่า ไปตอบกัน บ่ได้หนีไปไสเลย มันสิบ่ได้ลงไลฟ์ซะบ่ ฝนตก ฝนตก
ใหม่ฟ้าใหม่นะพวกเธอ
ฝนตกคือกันติ